ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับ ท่านใดนะครับที่ใช้ gopro8 และ gopro9 นะครับ ที่จะใช้ เป็นกล้องเว็บแคมนะครับเมื่อดาวน์โหลด แอป GoPro webcam นะครับและไม่สามารถ ให้กล้องทำงานได้นะครับ ลองทำวิธีนี้กันดูนะครับตั้งค่า โดย เลือกไปที่ Preference นะครับ แล้วเลือกไปที่ Connection แล้วเลือกไปที่ USB Connection ใส่เข้าไปครับ ให้เปลี่ยนจาก MTP เป็น GoPro Connect จากนั้นกลับครับ จากนั้นนะครับได้ทำการเชื่อมต่อ กล้องกับคอมพิวเตอร์ กลับมาดูที่คอมพิวเตอร์นะครับจะสังเกตเห็นว่า บริเวณไอคอนด้านบนนะครับจะแสดง เป็นสีน้ำเงิน เป็นจุดอยู่นะครับนั่นหมายความว่า กล้องกับตัวแอปนะครับได้เชื่อมต่อเป็นที่เรียบร้อยนะครับเลือกเข้าไปครับ แล้วทำการแตะไปเลยครับที่ Show Preview สามารถคลิปได้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ สำหรับการ ตั้งค่ากล้อง GoPro นะครับ ให้เป็นกล้องเว็บแคมสำหรับคอมพิวเตอร์ได้ครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ